เมื่อเราให้ทานไม่ว่าจะให้ข้าวให้น้ำให้ยานพาหนะให้ดอกไม้ของหอมเครื่องลูบไล้ที่นอนที่อยู่อาศัยหรือประทีปโคมไฟก็ตามเราเนี่ยให้ไปแล้วเราหวังผลมีจิตผูกพันในผลมุ่งการสั่งสมบุญหรือเราคิดว่าบุญกุศลเนี่ยเมื่อตายไปแล้วเราอาจจะได้เสวยผลบุญนี้การวางจิตแบบนี้ได้ผลมากนะแต่มีอานิสงส์น้อยผลมากก็คือไปเกิดเป็นเทวดาชั้นจาตุมาราชิกาเป็นเทวดาชั้นกามภพแต่ตายจากเทวดาชั้นจาตุมาราชิกาคือสิ้นฤทธิ์สิ้นยศหมดความเป็นใหญ่แล้วในชั้นจาตุมาราชิกาย้อนกลับมาสู่ความเป็นอย่างนี้เทวดาจะมาเกิดเป็นมนุษย์แค่เศษดินปลายเล็บส่วนมากไปสู่อบายทุกติวินิบาตนรกถ้าให้ทานที่จะให้ผลมากไม่ว่าจะให้นิดให้หน่อยให้มากมายแค่ไหนก็แล้วแต่ให้วางจิตละความตระหนี่คือให้ไปแล้วสละให้แล้วละไม่หวังในผลบุญให้แล้วไม่คิดที่จะเอาคืนการให้ทานแบบนี้วางจิตที่ละความตระหนี่ตายไปแล้วไปเกิดเป็นพรหมกายิกาไม่ได้เกิดเป็นเทวดาชั้นกามภพแล้วนะเกิดเป็นเทวดาชั้นพรหมและเมื่อตายจากเทวดาชั้นพรหมกายิกาจะเป็นโอปปาติกะคือเป็นอนาคามีผุดเกิดขึ้นอีกครั้งหนึ่งไปเกิดที่เทวดาชั้นสุทธาวาสแล้วก็ปรินิพพานในภพนั้นนี่คือสภาวะของคนที่วางจิตให้ทานแล้วละความตระหนี่ประกอบไปด้วยจาคะเพราะว่าจาคะละความตระหนี่เนี่ยไปถึงนิพพานคือจาคะเนี่ยสละเนี่ยมันทุกอย่างความคิดชั่วๆความคิดไม่ดีหรือแม้แต่บุญกุศลเนี่ยไม่อยากได้คำว่าจาคะเนี่ยกว้างเพราะนั้นเมื่อเราวางจิตละความตระหนี่มีจาคะแบบเนี้ยเป็นเหตุปัจจัยขณะที่จาคะนั้นมันคือเป็นสภาวะที่เป็นภาวนาละเป็นสภาวะที่สูงละทำจิตใจมันมีขึ้นมากขึ้นสงบมากขึ้นไม่หวังแม้แต่ผลจึงมีผลมากไงยิ่งถ้าเราเองไปหวังผลแล้วเราให้ทานก็ให้ด้วยความไม่เคารพไม่นอบน้อมให้ไม่ให้ด้วยมือตนเองให้ของที่เหลือให้แล้วไม่คำนึงถึงผลที่จะมาถึงอย่างเงี้ยหรือถ้าคำนึงถึงก็นึกถึงแต่ผลบุญนะไม่ได้คำนึงถึงว่าการที่เราให้แล้วถ้าเราวางจิตละความตระหนี่เนี่ยผลมันมีมากอานิสงส์มันมีมากเราก็ไม่ได้คิดอย่างเงี้ยพระพุทธองค์บอกว่าการให้ทานที่ไม่เคารพไม่นอบน้อมให้ไม่ให้ด้วยมือให้ของที่เหลือแล้วก็ไม่นึกถึงผลที่จะตามมาจะไม่น้อมไปบริโภคอาหารอย่างดีไม่น้อมไปบริโภคเสื้อผ้าอย่างดีไม่น้อมไปบริโภคยานอย่างดีไม่น้อมไปเพื่อบริโภคกามคุณห้าอย่างดีและก็จะเป็นเหตุปัจจัยทำให้ลูกหลานหรือข้าทาสบริวารเนี่ยจะไม่เชื่อฟังแต่ว่าทุกๆการให้ทานของเราถ้าเราเองจะให้ข้าวให้น้ำให้ยานพาหนะดอกไม้ของหอมเครื่องลูบไล้ที่นอนที่อยู่อาศัยประทีปโคมไฟแก่สมณะหรือพราหมณ์แล้วเราให้ด้วยความเคารพเราให้ด้วยความนอบน้อมให้ด้วยมือแล้วก็ให้ของที่ไม่เหลือให้ของประณีตให้ของตามกำลังที่เราจะให้ได้คือเวลาให้ของเราใช้อะไรเรากินอะไรหรือถ้าจัดหาได้ที่ประณีตก็จะยิ่งดีเพราะเราให้ของประณีตเราจะน้อมไปบริโภคของประณีตแต่ถ้าเราให้ของอื่นต่ำกว่าของที่เรากินเราใช้เราก็จะน้อมไปให้ของที่ต่ำที่เราเคยให้เขาเพราะฉะนั้นก็อย่าให้ของเหลือเด่นให้ไปแล้วก็คำนึงถึงผลเมื่อทำบุญแบบนี้ให้ทานแบบนี้จิตใจเราจะน้อมไป บริโภคอาหารอย่างดี บริโภคผ้าอย่างดี บริโภคยานอย่างดี บริโภคกามคุณห้าอย่างดี และก็เป็นเหตุปัจจัยทำให้ลูกหลานบุตรภรรยาข้าทาสบริวารหรือคนใช้คนงานเนี่ยจะเชื่อฟังเราเพราะเราให้ทานด้วยความเคารพ